สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox เสื้อผ้า อี พี สอง แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเสื้อผ้ามาจาก Shopee แล้วก็จาก Lazada นะคะ เหมือนเดิมนะคะ สินค้าหรือว่าช่องทางการซื้อนะคะ กิ่งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะอ่ะมาดูชิ้นแรกนะคะ ชิ้นชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะซื้อมาที่ Lazada นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย บอกเลยว่าเนื้อคือแบบนุ่มมากทุกคน
เป็นขนแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดุมแบบนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ คือแบบมันน่ารักมากทุกคน
ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไร
อ๋อ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระโปรงสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ ค่อนข้างขับผิวเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเขามีดีไซน์มาแบบรูดแบบนี้เป็นกระโปรงข้างๆนะคะ ทั้งสองข้างเลย จะมีสายให้นะคะ ผ้าก็ค่อนข้างโอเคเลย เป็นแบบนี้ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เชิงเรียกเสื้อกล้ามขนาดนั้น คือมันเป็นเสื้อผ้าที่งงมาก เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าขอบอกก่อนว่าเนื้อผ้าก็คือดีนะคะ ผ้ายืดๆแบบนี้อ่ะมาดูชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคน ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ตัวนี้กิ่งคิดว่าน่าจะเป็นเสื้อกล้ามที่กิ่งสั่งไปนะคะ จริงด้วยทุกคน
ครั้งก่อนนะคะ กิ่งสั่งมารู้สึกว่าทรงสวยก็เลยสั่งเพิ่ม
ครั้งนี้นะคะสองตัวเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเบจแบบนี้เลย สี earth tone
นี่นะคะสองตัวนี้เลย อีกตัวนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้เลยค่ะ
เอามาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้กิ่งคิดว่าเป็นกางเกงนะคะ เพราะว่าจำร้านนี้ได้นะคะ เป็นกางเกงสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวที่กิ่งสั่งนะคะ เป็นไซส์ L นะคะ เป็นกางเกงทรงกระบอก เนื้อผ้าก็คือค่อนข้างดีเลยทุกคน เป็นผ้าลื่นๆแบบนี้นะคะ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นกระโปรงนะคะ นี่นะคะ เป็นกระโปรงแบบนี้เลย สีเขียวแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าคือค่อนข้างดีเลยทุกคน
คือเอาจริงนึกว่าจะเป็นเป็นผ้าบาง
ก็ก็หนาอยู่นะคะ สีก็คือสวยเลยทุกคน เป็นกระโปรงยาวแบบนี้นะคะ
เนื้อผ้าก็คือเนื้อผ้าดีเลยทุกคนเป็นผ้าลื่น เนื้อผ้าก็ไม่ได้บางมากนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะก็ยืดได้นะคะ
มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราดูแล้วว่ามันคืออะไรนะคะ เป็น Basketball jacket นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่กิ่ง
ลุ้นที่สุดนะคะ ว่ามันจะตรงปกไหม เพราะว่าค่อนข้างที่จะอยากได้เสื้ออะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ยทุกคน เอาจริงเกินคาดมาก เฮ้ยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีใจจริงทุกคน เพราะว่าเลยรู้ไหม เพราะว่าน้องสาวกิ่งสั่งมาแล้วนะคะ ได้เป็นผ้าลื่นและผ้าเป็นผ้าลื่นมันๆนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นผ้าแบบเป็นผ้าดีเลยทุกคน
ตรงแขนเสื้อก็จะเป็นหนังแบบนี้เลย